มันอยู่ในกลุ่ม heart attack แต่ heart attack เป็น subset ของการเกิด cardiac arrest หัวใจหยุดเต้นไม่ได้สาเหตุเกิดจากโรคหัวใจอย่างเดียว และไม่ได้เกิดจากโรคเส้นเลือดหัวใจอย่างเดียว ยังมีโรคหัวใจอีกหลายโรคที่ทำให้เกิด cardiac arrest ตัวอย่างเช่น Brugada syndrome หรือโรคไหลตาย ที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน เกิดจากความผิดปกติของการเต้นของหัวใจ ที่แค่กินเหล้าก็ตายได้ อืม แล้วบางทีทำเครื่องไฟฟ้าหัวใจก็ไม่เจอ
อืม
อืมตรวจยังไงก็ไม่เจอ
อืม
แต่ปรปรากฏมันจะมา เดี๋ยวมันก็มา หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เส้นเลือดสมองหัว เส้นเลือดสมองแตกหรือตีบ แต่เป็นเส้นใหญ่ cardiac arrest ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกรณีแรกเหมือนเป็นเหตุอุบัติเหตุที่บอกได้ยาก ย้อนกลับไปที่อาจารย์อาจารย์ชินพูด ก็คือถ้ากรณีแบบเนี้ยเราอยากทราบวินิจฉัย เราต้องผ่าชันสูตรอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
เราไม่ทราบ เราบอกไม่ได้
อืม
ส่วนกรณีที่สอง ค่อนข้างยาก อันนี้หมอพูดตามตรง คืออาจจะต้องใช้ทั้งการเล่าให้ฟังของคนไข้ที่ไปหาหมอ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องใช้ความวิตกจริตของหมอประกอบกัน
อืม
คือ คือฟังดูจากอายุและเพศที่เขาไปอ่ะ โอกาสที่จะคิดถึงโรคอย่างที่หมอบอกมันน้อย
อืม
อืม
แถมอาการที่เล่าก็ดูค่อนข้างจะเป็นเหมือนอาการกรดไหลย้อน แต่ว่ามันอาจจะมีความเอะใจได้นิดหน่อยตรงที่ว่าอาการมันดูเป็นเยอะกว่ากรดไหลย้อนที่เคยเป็นสมมุติว่า
อืม
หรือมีอาการอย่างอื่นประกอบที่ดูแปลกๆ อ่า หรืออาจจะเป็นแบบเออลองรักษาโรคกรดไหลย้อนไปแล้ว แล้วดูอาการมันไม่ค่อยดีขึ้น คือไม่ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อย เช่นเจ็บสิบก็ยังสิบอยู่ไปอีกสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะต้องทำการตรวจ
อืม
หรือการทำตรวจแบบง่าย เช่นการติดเครื่องไฟฟ้าหัวใจเงี้ยค่ะ เป็นการตรวจแบบง่าย ซึ่งถ้าเป็นแบบสงสัยภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบ เอ้ยไม่ใช่กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจริงๆนะ เครื่องไฟฟ้าหัวใจทำอ่ะควรเจอ มันเป็นการตรวจแบบง่ายอาจจะลองถามคุณหมอในเชิงปรึกษาดูว่า
อืม
เอ๊ะ ดูอาการไม่ดีขึ้นเลย ถ้าเกิดตรวจเพิ่มมันพอไหวไหมคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นการบังคับกันแบบว่าหมอมันไม่ดีเลยตรวจได้ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะพูดได้ยาก เพราะว่าเราเป็นเซียนหลังเกมเนาะ อืมเราไม่รู้หรอกว่าคนไข้วันนั้นไปอ่ะ
อืม
รักษาเกินแล้วไม่ดีเขาจะตายอ่ะ ใครจะไปคิดถึงอ่ะ
อืมใช่
ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเวลาทุกทุกครั้งที่มีคนมาปรึกษาหมอเรื่องเคสประมาณนี้นะคะ คือหมอจะพูดว่าหมอเป็นเซียนหลังเกม หมอบอกไม่ได้
อืม
วันนั้นถ้าหมอยืนอยู่ตรงนั้นหมออาจจะวินิจฉัยไม่ได้เหมือนกันก็ได้ อืม อันนี้มันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่ามันต้องอาศัยความแบบการเล่าเคสให้ฟัง หรือว่าบางทีถ้าเราคุยกับหมอได้ว่า เอ๊ะ เราดูกังวลว่ามันดูไม่ค่อยดี คุณหมอจะว่าอะไรไหม ถ้าเราขอตรวจเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช้ดูอาการเป็นหลักก็ได้ ว่าถ้าดูแบบรักษาไปแล้วมันดูไม่ไม่ดี มันดูแปลกๆอ่ะ ก็ลองปรึกษาดูว่าขอขอลองตรวจเพิ่มได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้